เข้าที่พี่แก้มนะกอดพี่แก้มถูกกอดอยู่นะ แล้วก็ งั้นตกลงตามนี้นะจ๊ะพี่แคล้วฉันจะไปรอที่บ้าน
ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อย
พอเอ่อพี่แก้มพูดว่างั้นตกลงฉัน ตกลงตามนี้นะจ๊ะพี่แคล้วประตูเปิดฉันจะไปรอพี่ที่บ้านนะเพลงมา พี่แก้มเว้นวรรคให้นิดนึงนะ ก่อนที่จะเข้าว่าฉันจะไปรอที่บ้านเว้นวรรคให้นิดนึง ยาวยาวถึง ถึงถึง เหมือนจะวิ่งไปหาไอ้ตั้มอะนะ เอออย่าเออแต่ว่าตรงวิ่งไปหาหรือกระทืบหรืออะไรพี่ใช้ของเก่า จ้ะเทปมา พี่กันก่อนไว้ห้าสี่สามสอง
ก็อ่านกระโปรง
เมย์นะดูหน้าพี่โน่ด้วยมันหรือเปล่า
ครับ เจอกันนะทุกคนนะ
เแล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่อีกซิงเกิลหนึ่งด้วยนะครับ เป็นซิงเกิลของน้องเกด น้องเกดเนี่ยเป็นน้องของแก้มนะครับเป็นแท้ของแก้ม เป็นน้องเป็นเหมือนน้องแท้ๆของผม
พี่กันขอข้างบนเลยจ้ะ
ตอนอยู่ในเดอะสตาร์ปีหกตอนนี้น้องเกดอยู่อาสยามเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกมาไปลองฟังกันดูนะจ๊ะฝากด้วย
คนดูพักก่อนนะจ๊ะสักครู่เดียววงทวนเพลงของละครเรื่องต่อไปนะจ๊ะ